ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยนะครับคงจะได้อ่านตำราในการพัฒนาตัวเองสมัยใหม่นะครับแล้วก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักตัวเอง การใส่ใจตัวเอง การพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เป็นคนที่ดีขึ้น และเคยสงสัยไหมครับว่าเราจะทำยังไงที่เราจะไม่กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะครับ แล้วเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างความเห็นแก่ตัว กับความรักตัวเองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม สำหรับรายการ สาม อย่างที่ต่างกันในวันนี้ เราจะมาคุยถึงคำว่า selfishness แล้วก็ self-esteem ครับ ก็สลับกันบ้างนะครับกับการทำรายการนะครับพอดีช่วงที่ผ่านมาก็ไปทำ Unpack Series ซะเยอะนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของเอ่อการพัฒนาตัวเองนะครับการเรียนรู้แล้วก็เรื่องของการศึกษา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาคุยกันในเรื่องของรายการ สาม อย่างที่ต่างกันบ้างดูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเป็นข้อสังเกตของผมเองนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของตำรา Self Help นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปในการพัฒนาตัวเองต่างๆเรามักจะได้ยินเยอะเลยนะครับว่าเราควรที่จะพัฒนาตัวเองนะครับใส่ใจกับการดูแลตัวเอง ใส่ใจกับการกินการอยู่นะครับจนไปถึงเรื่องของฟิตเนสต่างๆ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะทำให้เราเกิดความสับสนได้ว่าเอ๊ะตกลงเรากำลังจะพัฒนาและรักแต่ตัวเองจนเรากลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเปล่าสำหรับคำสองคำที่จะคุยกันในวันนี้นะครับคำที่หนึ่งก็คือคำว่า selfishness นะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่า self esteem ซึ่งจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับก่อนที่จะเข้ารายการนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรายการใหม่ๆที่เรากำลังจะผลิตออกมานะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับก็คือต่างกันที่ความหมายนะครับ selfishness นะครับแปลว่าความเห็นแก่ตัวนะครับถ้าเป็นคำจำกัดความก็น่าจะหมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจดจ่อนะครับอยู่กับผลประโยชน์หรือสิ่งที่เขาควรจะได้แต่เพียงอย่างเดียวโดยที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นเลยก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะรวมไปถึงความอยากได้อยากมีนั่นนี่นู่นเต็มไปหมดนะครับอันนี้จะเป็นในกลุ่มของ selfishness ในขณะที่ self esteem นะครับหมายถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองครับความหมายก็คือว่าเขาเชื่อมั่นนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถหรือมีคุณค่าบางอย่าง ที่จะสามารถทำให้เกิดประโยชน์กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้ อันนี้คือในมุมของ self esteem ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ อย่างที่สองนะครับต่างกันที่ทิศทางแล้วก็ระดับนะครับ selfishness ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ negative นะครับคือถ้าพูดว่าคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยโดยความหมายก็มักจะไปทางลบค่อนข้างสูง แต่ทีนี้เนี่ยระดับหรือดีกรีในด้านลบมันก็ยังมีอีกนะครับเช่นนะครับถ้าพูดถึงยกตัวอย่างของ selfishness ในระดับที่ดีกรีไม่สูงมากเนี่ยเราก็จะเห็นบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่หวงของนะครับคือพยายามจะ protect ในของ protect ในงาน protect ในหน้าที่ protect ในผลงานของตัวเองที่มี อันนี้จะเป็นลักษณะของความเห็นแก่ตัวในมุมที่เรียกว่าสนใจแต่ในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ที่ตัวเองเนี่ยสร้างเอาไว้แล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามัน extend นะครับจะเป็นถึงระดับที่น่ากลัวกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ selfishness ที่อยากได้อยากมีนะครับเป็นความเห็นแก่ตัวที่อยากจะไปเอาของคนอื่นเนี่ยมาเป็นของตัวเองซะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดีกรีที่แตกต่างกันนะครับในมุมของ selfishness ในทางตรงกันข้ามนะครับ self esteem มันจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีได้ตั้งแต่ด้านที่เป็นลบนะครับจนถึงด้านที่เป็นบวกนะครับยกตัวอย่างของ self esteem ในด้านลบนะครับเช่นเป็นคนที่ขาดความมั่นใจนะครับดูเป็นคนที่หดหู่ดูเป็นคนที่ไม่อยากเข้าสังคม หรือถ้าเป็นภาษาพูดนะครับเราก็จะพูดว่าคนนี้เสีย self นะครับไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่คือไม่มั่นใจแล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรือว่ามีคุณค่าอะไรที่จะ contribute ตามคำจำกัดความที่ให้ในข้อแรก ในกรณีทางบวกของ self esteem นะครับก็คือคนคนนั้นเนี่ยเขามีความสามารถหรือมีประสบการณ์บางอย่างที่เขาเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง แล้วมันเลยสะท้อนออกมาในบุคลิกหลายอย่างนะครับทั้งท่าทางการเดินการพูดนะครับหรือแม้กระทั่งการสบตา เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะบอกได้ชัดเจนนะครับว่าเขามี self esteem ที่มากหรือน้อย ก็โดยการสังเกตจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออก อันนี้ก็ดูได้ง่ายนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของผลลัพธ์ที่เป็นขั้นสุดท้ายนะครับของ selfishness กับ self esteem ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ในทาง selfishness เนี่ยนะครับสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือมันจะเป็นลักษณะของ criminal mind สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปจากความอยากได้อยากมีของคนอื่นเนี่ยก็นำไปสู่นะครับการตัดสินใจเลือกที่จะไปแย่งชิงของของคนอื่นมา ถ้าจะเป็นในวงการการทำงานนะครับเราก็จะเห็นกันบ่อยในกรณีของการเลื่อยขาเก้าอี้นะครับหนักกว่านั้นก็มีการเล่นการเมืองในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นในบริษัท หรือจะเป็นการเมืองที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับหรือถ้าไปไกลกว่านั้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ระดับของการเป็นอาชญากร แล้วก็พร้อมที่จะทำลายผู้อื่นนะครับเพื่อที่จะช่วงชิงอะไรบางอย่าง มาตอบสนองความอยากได้อยากมีของตัวเองนั่นเอง อันนี้คือเคสที่หนักสุดนะครับของลักษณะ selfishness ในทางตรงกันข้ามนะครับกับ self esteem นะครับสำหรับคนที่เป็นด้าน self esteem ในดีกรีด้านลบนะครับก็ลองมอนิเตอร์ตัวเองดีๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยพัฒนาไปสู่โรคซึมเศร้าได้ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะบางทีคนเรานะครับที่ไม่สามารถมองเห็นข้อดีอะไรในตัวเองได้เลยเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่น่าเศร้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ในอีกทางหนึ่งนะครับของการมี self esteem ที่อาจจะดีเกินไปนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยอาจจะคิดว่าเรา overestimate ตัวเองหรือเปล่านะครับอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกหมั่นไส้หรือไม่ชอบกัน โดยที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพยายามที่จะ monitor ตัวเองทั้งสองฝั่งนะครับว่าทั้ง selfishness ของเราแล้วก็ self esteem ของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ทั้ง selfishness นะครับแล้วก็ self esteem เนี่ยมันมีความสามารถนะครับที่จะพัฒนานั่นหมายถึงถ้าเรามี selfishness กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเราเห็นแก่ตัวกับเรื่องนี้ไปแล้ว มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะลามไปสู่เรื่องอื่น เช่นเดียวกันนะครับ self esteem ถ้าเกิดว่าเราเสีย self กับเรื่องนี้ หรือเรามีความมั่นใจกับเรื่องเนี้ยมันก็สามารถที่จะแผ่ขยายไปยังเรื่องอื่นได้เหมือนกันนะครับในทางพุทธเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นอนุสัยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนนะมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในใจด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปมองว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายซะอย่างเดียวนะครับวิธีในการแก้และการลดความเห็นแก่ตัวเนี่ยเริ่มทำได้ง่ายๆด้วยตัวเราเองนะครับนั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะบริจาคอะไรบางอย่างออกไปจากชีวิตเราได้นะครับเช่นของที่เราไม่เคยใช้ นะครับนานแล้วถ้ามันมีประโยชน์กับใครเราก็ลองเอาไปยกให้คนอื่นดูนะครับหรือถ้ามันยากไปนะครับก็ลองหัดที่จะบริจาคเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะครับลองหยอดกล่องที่วัดทำบุญห้าบาทสิบบาทแบบนี้นะครับเราจะรู้สึกว่าเราค่อยๆพัฒนานิสัยในการที่เป็นผู้ให้นะครับและเดี๋ยวนิสัยของการเป็นผู้ให้มันจะไปค่อยๆเบียดบังนิสัยความเห็นแก่ตัวให้มันค่อยๆเล็กลงเองอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ง่ายๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับ self esteem เนี่ยก็สามารถที่จะปรับนิสัยได้เช่นกันการมี self esteem ที่สูงจึงเป็นเรื่องที่หาได้ยากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่อาจจะระวังนะครับว่าเราอาจจะไม่เผลอแสดงความมั่นใจเกินเหตุให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีกับเราก็อาจจะแค่นั้นนะครับส่วนคนที่มี self esteem ต่ำนะครับทางแก้ก็คือว่าลองหางานอดิเรกทำดูนะครับแล้วก็ลองพัฒนาความมั่นใจจากเรื่องเล็กๆนะครับที่เราสามารถจะควบคุมได้แล้วค่อยๆขยายความมั่นใจอันนั้นเนี่ยนะครับไปสู่เรื่องสำคัญหรือเรื่องจริงจังมากขึ้นในชีวิตอันนี้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ทำให้เราปรับตัวเป็นคนที่พัฒนาขึ้นได้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง selfishness กับ self esteem ผมคิดว่าสองคำนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากล็อกอินเข้าระบบนะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามรายการใหม่ๆที่เรากำลังจะผลิตออกมานะครับท่านสามารถที่จะร่วมพูดคุยกับเราได้นะครับในช่อง YouTube คอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือจะตามไปคุยกับเราในเพจก็ได้เช่นกันครับผมและนอกจาก YouTube นะครับที่เราคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังมี website นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท jobnowhcn ดอท คอม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะหางานทำนะครับในสายของ Healthcare สามารถที่จะมาฝากโปรไฟล์ไว้กับเราได้ หรือนะครับองค์กรในสายของ Healthcare อยากที่จะมาค้นหา candidate ที่จะชวนไปทำงานด้วยก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้จาก website เราเช่นกันครับและนอกจาก website นะครับเราก็ยังมีแอปพลิเคชันที่เปิดให้ใช้ฟรีบนระบบของ Android ด้วยเช่นกันครับแล้วพบกันใหม่กับผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม กับรายการสามอย่างที่ต่างกันได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ